ที่รออยู่นะคะ ที่รออยู่นะคะขอความกรุณา ปูผ้านะคะปูผ้าให้เต็มผืนด้วยนะคะผ้าเช็ดหน้าหลวงตาไม่เหยียบนะคะ รถหลวงตาไม่เคาะกระเป๋าสตางค์นะคะ อะไรที่เป็น ทาง อะไรที่ทางหน่วยงานราชการ ให้มานะคะ อย่างสมมติว่าบัตรประชาชนอย่างเงี้ยโฉนดที่ดินอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาจะไม่เคาะไม่เหยียบให้นะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้นนะคะ มองหน้าหลวงตาไว้นะคะอย่าก้มกราบหลวงตานะคะมองหน้าหลวงตาไว้ค่ะ มองหน้าหลวงตาไว้นะคะอย่าก้มกราบหลวงตานะคะยกเลยค่ะแม่ประเคนค่ะประเคนค่ะ
มองหน้าหลวงตาไว้
นี่ค่ะหลวงตาบุญชื่นนะคะกับบรรยากาศขุนน้ำนางนอนนะคะ กับบรรยากาศขุนน้ำนางนอนนะคะ เรา
จับน้ำแดง เป๋าตังก็อย่ามาให้หลวงตาเหยียบนะครับ
ค่ะ มองหน้า
ถ้าเดินก่อนผมก็เดินถ้าจะเดินหลังผมก็เดิน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ มองหน้าหลวงตาไว้นะคะมองหน้าหลวงตาไว้นะคะ
มองหน้าให้หลวงตาเข้าหัวนอก
นี่ค่ะ เด็กน้อยนะคะ มีช่องทางในการเดิน มองให้เห็นหลวงตาด้วยนะคะ ฝากนะคะฝาก น้ำจำรีสอร์ทนะคะของคุณแม่กมลรัตน์ นินันนะคะ หรือคุณแม่ตุ๊กของเรานะคะ แม่จับจับจับค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้หลวงตาท่านอาจจะเดินธุดงค์ช้าลงนะคะหลังจากได้เคาะ หัว
กำนันตำบลโป่งผา
อ๋อค่ะ
กำนันสมคิด
อ๋อ